ไหนดูกระโปรงสิคะ <laughs> เขาให้แกะเอาออกเอาออกเอาออกเธอไม่ใส่เนี่ย มาถือ
มันจะเป็นแบบนี้มันก็เป็นเหมือนเดิม
เอาออกมา มันเขาให้แกะเธอไม่รู้เหรอ
กูแกะ
เธอจะใส่แบบนี้ไม่ได้ เธออายเขาอายยิ่งกว่าเธอมาแก่อีกนะ หันหลังมา เปิดเทอมใหม่ก็ไม่ต้องบอกให้ใครรู้ก็ได้ หันหลังมา เราไปดึงไอ้อันนี้ออกนะ ที่เป็นด้ายออกนะ โอ้โห หันมาหมดยัง
แต่เห็นไหมมันก็สวยเหมือนเดิม
เออ มันตลก อันนั้นน่ะเขาทำมาเพื่ออัดกีบเฉยๆนี่เห็นไหม มันเป็นธรรมชาติปกติหรือยัง ไม่เคยใส่กระโปรงกับเขาเห็นไหมไม่รู้เนี่ย